ทนายนะคะ
ก็คือสรุปแล้ววันนี้นะครับเราก็ได้มีการจัดทำเอกสารในการถอนทนายเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็สามารถที่จะไปยื่นได้เก้าโมงครึ่งที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับแล้วก็คิดว่าจะรอเลยว่าศาลจะมีคำสั่งอย่างไรนะครับซึ่งได้คุยกับลุงพลแล้วลุงพลก็ไม่ได้คัดค้านอะไรนะครับผมก็สามารถที่จะ คิดว่าไม่น่าไปมีปัญหาอะไรแล้วก็ศาลน่าจะอนุญาตให้ถอนได้ภายในวันพรุ่งนี้เลยนะครับถ้าศาลมีคำสั่งไม่น่าติดปัญหาอะไรครับ
คืออย่างกรณีที่ผ่านมาอาจศาลอาจจะสั่งว่าต้องให้ลูกความเนี่ยมีทนายใหม่ก่อนแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นไหมคะ
ก็ไม่ตรงนี้ผมไม่ห่วงเพราะเมื่อกี้ลุงพลก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวก็คงมีทนายใหม่มาแต่ว่ารอขั้นตอนการถอนทนายเก่าให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็สามารถที่จะแถลงทางศาลได้อยู่แล้ว คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับผม ครับ
ตัวของทนายสิทธาเองเนี่ยมีการฝากอะไรต่างๆมาหาหรือว่าสื่อสารอะไรกันบ้าง ในการคุยครั้งนี้ค่ะ
ทนายตั้มทนายตั้มเนี่ยไม่ได้ฝากมานะครับแต่เท่าที่ผมคุยเนี่ยทนายตั้มก็ยังเป็นห่วงลุงพลอยู่นะครับลึกๆอ่ะเป็นห่วงอยู่นะครับแล้วก็เห็นใจ นะครับแต่ส่วน ประเด็นที่เขาถอนเนี่ยผมก็ก็ได้เรียนไปแล้วนะครับว่าเป็นความคิดเห็นทางคดีที่ไม่ตรงกันนะครับผมแต่ทนายตั้มอ่ะเขาก็เห็นใจอยู่อ่ะนะครับไม่ได้ว่าทอดทิ้งอะไร ครับผม
มันก็นำมาสู่การทำคลิปอะไรต่างๆแล้วก็ว่าลุงพลเอ๊ะเป็นขออภัยนะเป็นหมาหัวเน่าหรืออะไรต่างๆพอเรามาทำถึงขนาดนี้เรามาถอนทีมออกมันเหมือนทอดทิ้งกันหรือเปล่า
ตรงนี้ถ้าถามผมนะผมเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับหัวหน้าทีมถอนผมก็ต้องถอนตามนะครับแต่เพียงแต่ทนายตั้มกับทางลุงพลเนี่ยอาจจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกันนะครับแต่ละคนมีแนวทางของตัวเองนะครับซึ่งมันพอมาคุยกันแล้วมันไปกันไม่ได้นะครับในวันนี้นะฮะแต่ในอนาคตเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะมีการปรับความเข้าใจอะไรกันเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าถ้าหากว่าลุงพลมีทนายใหม่แล้วก็คงไม่ไม่เข้าไปยุ่งนะครับผมครับ
ความสัมพันธ์กับทางทีมทนายความกับลุงพลถ้าไม่ใช่เรื่องคดีแล้วเนี่ยยังสัมพันธ์กันดีต่อยังไงไหมคะ
ตัวผมเนี่ยไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะ
ครับก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมก็ยังให้ความเคารพอยู่เหมือนเดิม
<laughs> ครับ อ่าส่วน ส่วนทางทนายตั้มเนี่ยเขามีคดีหมิ่นประมาทอยู่ที่ทำให้ลุงพลอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้น
ครับ
ในเรื่องของคดีเขาก็เขายังไงเขาต้องคุยกันนะครับผมส่วนพี่อาคมก็คงไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับ
ได้คำแนะนำ ทางกฎหมายทางคดียังไงบ้างไหมเพราะว่าอาจจะเป็นครั้งนี้ที่เรามาพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าลุงพลน่าจะมี คนดูแลอยู่แล้วนะครับรับช่วงต่อในในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยเอกสารเนี่ยนะครับก็ต้องฝากเรียนว่าเอกสารที่ศาลสั่งให้ทางทนายชุดเดิมทำเนี่ยเราทำเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ วันนี้ให้ทางลุงพลป้าแตนดูแล้วก็ไม่คัดค้านนะครับอันดับแรกเนี่ยเอกสารตัวแรกเนี่ยก็คือ ศาลสั่งให้ระบุมาว่าพยานแต่ละคนเนี่ยนะครับมีความสำคัญยังไงบ้างตรงนี้นะครับเราทำเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ยื่นเลยอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือคำให้การในคดีแพ่งนะครับตรงเนี้ยเราก็บอกนะครับว่า เอ่อทางโจทก์ร่วมเนี่ยนะครับน่าจะเข้าข่ายในการเรื่องของใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตนะครับแล้วก็มีคำขอขอให้ศาลเรียกเก็บค่าธรรมเนียมนะครับซึ่งสิบล้านสามแสนเนี่ยครับค่าธรรมเนียมสูงสุดก็สองแสนบาทนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าศาลเห็นว่าใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตอาจจะสั่งให้คุณแม่ของน้องต้องชำระค่าธรรมเนียมซึ่งตรงนี้ผมไม่รู้นะว่าคุณแม่ของน้องเขาไปปรึกษาใครนะครับแต่ว่าคนที่ให้คำปรึกษาเนี่ยก็ควรที่จะต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ครับ
มันมีการอ่าเรียก ถึงสิบล้านสามแสน
ใช่เขาเรียกค่าธรรมเนียมมาสิบล้านสามแสนนะครับแล้วผมดูมันไม่คือเราไม่ตีความไม่ตีค่าชีวิตของน้องนะครับแต่ว่าสิบล้านสามแสนผมคิดว่ามันเยอะไปนะครับผมแล้วการเรียกค่าเสียหายเนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ต้องเสียตังค์นะครับแต่ว่าถ้าคุณเรียกเยอะเนี่ยศาลมองว่าถ้าศาลมองว่าเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตเนี่ยศาลก็เรียกเก็บค่าธรรมเนียมซึ่งก็ทำให้ทางคุณแม่ของน้องชมพู่อาจจะเสียตังค์ได้นะครับดังนั้นตรงนี้ที่ผมบอกนะว่า คุณแม่ของน้องเนี่ยเขาไปปรึกษาใครเนี่ยครับแล้วเกิดจากคดีที่มันไม่ต้องเสียตังค์เนี่ยแล้วกลับว่ากลายเป็นคุณต้องเสียตังค์เนี่ยนะครับคนที่ให้คำปรึกษาเนี่ยก็น่าจะมีความรับผิดชอบในในส่วนนี้ครับผม
ใช่คะแนนที่ที่เรารู้กันไหม
ผมไม่รู้เขาปรึกษาใครนะฮะก็คิดว่าใครที่ให้คำปรึกษาก็ควรจะรับผิดชอบในส่วนนี้ครับผมครับ ครับ
เราที่ได้มีการมอบของขวัญ
อ่ามอบไปแล้วใช่ครับวันนี้วันนี้ผมมาให้กำลังใจแล้วก็มอบ
อันนี้
อ๋อ
อ๋ออันนี้
ไม่แต่ผมผมผมมอบไปแล้วอ่า
อันนี้มี
ก็จะมอบของขวัญให้กับทนายนะคะ
อันนี้ก็ ทนายตั้มจริงๆแล้วลุงกับป้าก็ให้ให้ให้ท่านไปแล้วนะครับ
จะบอกนะว่ายาปลูกผม
ไม่
สาวเล่นสาวเล่น
ดีแล้วครับรอรอจริงครับอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ลุงพลป้าแตนเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับก็ฝากให้พี่
โชว์หน่อยไหมโชว์หน่อยไหม
อ่า
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อ่า นี่คือ
อันนี้ก็เป็นครีมครับ
สรรพคุณยังไงบ้างอ่ะ
ก็
พูดได้ไหม
ขายเลย
บำรุงผิวครับบำรุงผิวหน้าครับ
พูดได้นะ
ครับพูดได้ครับบำรุงผิวหน้า
ผิดกฎหมายอะไร
ไม่ผิดอย.ครับ
มีมีกี่ตัวมีกี่ตัว
ก็มีเซรั่มมีครีมแล้วก็อันนี้เจลอาบน้ำครับ แล้วก็เจลล้างหน้า มีกี่อย่าง
สั่งได้เลย ถ้าพี่พี่รัชพลติดใจก็สั่งได้เลย
ครับ ได้เลย โอเคเรียบร้อย
ครับขอบคุณ
ครับมีอะไรถามไหมครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่นะคะก็
ใช่ครับก็รอรอหลังจากที่ไป ทำครับไปที่ศาลตรงนี้ก็อีกสักสองสามวันก็จะก็จะแจ้งสื่ออีกทีนึง ก็คือต้องการข่าวนะ
ก็อย่างนี้โอเค
อีกสองสามวันนะคะลุงจะแถลงแถลงข่าวเรื่องทนายใหม่นะคะ
เป็นทนายนอกกระแสที่เราคิดก่อนหน้านี้เลยเหรอ
แต่ก็อีกสักสองสามวันครับ
อืมลุงยังไม่บอกนะคะตอนนี้ค่ะ
ก็ก็มีทั้งมามาเราไปเจอแล้วก็เขามาเจอที่บ้านด้วยคุยกันด้วยโทรศัพท์คุยกันด้วย ก็มีทนายที่ทนายรัชพลแนะนำมาก็ก็ก็มีอยู่แต่ยังไม่ได้โทรคุยกันครับ รัชพลก็แนะนำมาเหมือนกัน แต่ผมไม่ได้ ยังไม่ได้ติดต่อเข้าไป
ก็แนะนำคือผมไม่รู้จักส่วนตัว แต่ว่าผมก็เห็นว่าท่านเป็นทนายที่เก่งนะครับแล้วก็อินเตอร์ทำอยู่ใน law firm ครับครับก็แนะนำไป
ครับ
ไปเจอที่ศาลเลย
ครับ
เออเจอที่ศาลอะไรเดี๋ยวผมมานอนมุกคืนนี้
งั้นขออนุญาตโทรหา
ได้ได้ครับ
ค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องเมื่อ